สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับสี่พระเกจิ จังหวัดสุพรรณบุรี นั้นก็มีหนึ่งหลวงพ่อคงวัดตาล สองหลวงพ่ออิ่มสิริปุญโญวัดหัวเขา สามหลวงพ่อสอนสุวรรณสุขวัดป่าเลไล และสี่หลวงพ่อสมคังคะสุวรรณโน วัดดอนบุผาราม ซึ่งประวัติความเป็นมาแต่ละองค์ท่านนั้นเป็นที่น่าศึกษายิ่งนัก หนึ่งหลวงปู่คงหรือตาขลัวคง ตามประวัติศาสตร์เป็นอาจารย์ขุนแผนอยู่วัดตาลหรือวัดแคเมืองสุพรรณบุรี สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ท่านเป็นอาจารย์ของขุนแผนองค์แรกท่านได้สร้างพระเครื่องทรงขุนแผนเรือนแก้ว มอบไว้ให้กับขุนแผนบูชาติดตัว ต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกท่านได้มาเข้าประทับทรงข้าราชการผู้หนึ่ง ที่จังหวัดพัทลุงบอกตำราสร้างพระผงให้กับอาจารย์ชุมชัยคีรี ชนิดหนึ่งเรียกว่าพระผงเทพนิมิต ในขณะที่กำลังทำพิธีพุทธาภิเษกพระผงเทพนิมิตอยู่นั้น ท่านได้มาเข้าประทับทรงช่วยปลุกเสกอีกตลอดไตรมาสสามเดือน ยิ่งกว่านั้นท่านได้ขอร้องให้อาจารย์ชุมชัยคีรี ช่วยเอากระดูกของท่านและพระยอดขุนพลพระผงขุนแผนขึ้นจากใต้ฐานของเจดีย์ ที่ท่านได้บรรจุเอาไว้ที่วัดตาลแต่ครั้งโบราณ อาจารย์ชุมจึงได้ขออนุญาตทำการขุดขึ้นตามคำสั่งของท่านจากกรมศิลปากร และขออนุญาตจากวิญญาณท่านสร้างเป็นรูปของท่าน แล้วเอากระดูกที่ขุดขึ้นมาได้ดังกล่าวบรรจุไว้ในองค์พระเพื่อให้คณะศิษย์ได้มีไว้กราบไหว้สักการะบูชาต่อไป คณะศิษย์ที่ทราบเกียรติคุณได้ขอร้องให้อาจารย์ชุม ชัยคีรีสร้างขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง ท่านอาจารย์ได้พิจารณาเห็นสมควรว่าหากสร้างขึ้นอีกก็จะมีโอกาสนำเงินรายได้ไปสร้างพระอุโบสถวัดบ้านสวน อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญถวายให้แก่ท่าน พร้อมทั้งจะได้ทำแจกทหารตำรวจที่ทำการป้องกันประเทศชาติ ไว้เป็นเครื่องรางป้องกันตัวในคราวเดียวกัน ประวัติพระเครื่องรูปหลวงปู่คงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่อาจารย์ชุมชัยคีรีจะสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พิธีสร้างครั้งนี้ได้สร้างพระบูชารูปเหมือนของท่านและสร้างเป็นรูปกิ่งเนื้อนวโลหะผสมทองคำ ผสมเหล็กไหล อุดกริ่งภายในด้วยเม็ดเหล็กไหลมีพระอาจารย์ผู้มีชื่อทางภาคใต้รวมเก้าองค์ เป็นผู้กระทำพิธีในการอุด และพระส่วนหนึ่งจากพิธีนี้ได้นำทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อมีไว้พระราชทานแก่ทหารตำรวจประชาชนตามพระราชอัธยาศัย โดยเจตนาของพระอาจารย์เจ้าผู้ทรงคุณในภาคใต้เก้าองค์ ซึ่งมีอาจารย์พระครูพิพัฒน์สิริธรหรือหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนเป็นประธาน ร่วมกับพระอาจารย์ที่มีชื่อ ในภาคกลางเช่นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นประธานโดยมอบให้อาจารย์ชุมชัยคีรี กับคณะศิษย์เป็นผู้ดำเนินงาน พิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดชำนิหัตถการหรือวัดสามงาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยสิบห้า รวมเวลาสามวันสามคืน รวมกับพิธีสร้างพระศิวลีและรูปท่านท้าวมหาพรหม คุณวิเศษตามเลขยันว่านยาตลอดถึงพระคาถา ที่พระอาจารย์เจ้าได้ปลุกเสกอธิษฐานบรรจุไว้ในองค์พระแบบต่างๆนั้น ดีทุกทาง เฉพาะสำหรับผู้ที่มีความเชื่อเคารพและเข้าถึง เช่นโครงกระพันกันปืนกันวัตถุระเบิดแคล้วคลาด รวมทั้งมีอำนาจชนะศัตรูกันอุบัติเหตุ และขอพระส่งเสริมให้มีอานุภาพอันเกรียงไกรยิ่งนักยิ่งขึ้น อาจารย์ชุมได้เขียนเล่าไว้เกี่ยวกับเหล็กไหล ตามที่ท่านได้ศึกษามาจากตำราสมุดข่อยโบราณว่า ท่านให้เอาเหล็กไหลเท่าเมล็ดข้าวโพดผสมด้วยนวโลหะเท่าตัวควายถึก นวโลหะนั้นจะมีคุณภาพเหมือนเหล็กไหลไปหมด เป็นกายสิทธิ์คงทนกำลังล่องหน คนคนเดียวต่อสู้ศัตรูได้ทั้งกองทัพ ผีสางเทวดายักษ์มารเปรตอสุรกายล้วนเกรงกลัว อำนาจเหมือนพระเถระอุปคุต คาถาดีจากอาจารย์ขุนแผนพระคาถาธรรมราช พระคาถาที่ใหญ่กว่าคาถาทั้งปวงใช้ได้ร้อยแปดประการ บอกลูกหลาน พระคาถาพระธรรมราชหลวงปู่คงปรมาจารย์ขุนแผน นั้นมีดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโสโสโส โนโนโนนะโมพุทธายะ พระคาถาธรรมราชถือว่าเป็นพระคาถาที่ใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระคาถาธรรมราชา เป็นพระคาถาที่โบราณอาจารย์ล้วนเรียนสืบทอดต่อๆกันมา ตำราพุทธคมของหลวงปู่เอี่ยมปัทมนามก็มีบันทึกคาถาบทนี้ไว้ แต่พระคาถาบทนี้เป็นที่หวงแหนของโบราณอาจารย์จึงไม่เป็นที่แพร่หลายนัก จนดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่คงมาสื่อกับอาจารย์ชุม ชัยคีรี ในปีพอศสองพันสี่ ร้อยเก้าสิบหก ท่านได้ถ่ายทอดพระคาถาพระธรรมราชให้ และด้วยความเมตตาของหลวงปู่คงท่านเล็งเห็นแล้วว่า ต่อไปผู้คนจะอยู่กันอย่างยากลำบากยากแค้น ภัยอันตรายจะมีมากขึ้น มนุษย์จะใจดำขึ้น ผู้คนจะฆ่ากันเหมือนผักเหมือนปลา หลวงปู่คงท่านจึงสั่งให้อาจารย์ชุม เผยแผ่พระคาถาธรรมราชให้กว้างขวางที่สุด โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ภาวนาชักลูกประคำด้วยพระคาถาธรรมราชร้อยแปดจบ แล้วตั้งไว้หัวนอนจะเกิดนิมิตดีกันผีกันโจร กันไฟรู้เหตุการณ์ร้ายดีล่วงหน้าได้ โจรผู้ร้ายเข้ามาจะเห็นคนเดินอยู่รอบบ้าน สอง ภาวนาชักลูกประคำร้อยแปดจบ เวลาตื่นนอนจะเป็นผู้เจริญด้วยลาภเจริญด้วยยศทำมาค้าขึ้นทำให้กิจการที่กำลังคิดอยู่สำเร็จ สาม ภาวนาชักลูกประคำร้อยแปดจบและเอาลูกประคำใส่ลงในขันน้ำ แล้วเอาน้ำล้างหน้าเป็นเมตตามหานิยม ถ้าเอาน้ำนั้นมากินทุกวันเป็นคงกระพันถ้าเอาน้ำนั้นไปอาบเป็นการสะเดาะเคราะห์ ทำให้โชคร้ายกลายเป็นดีมีสติปัญญามีวาสนา สี่ ถ้าหากไปนอนในป่าในถ้ำก่อนจะนอนให้ชักลูกประคำร้อยแปด ด้วยคาถาพระธรรมราชแล้วนอน เทวดาจะมาคุ้มครองรักษาหรือมาบอกลาภให้ ถ้าหลงทางก็จะพบทางถ้าอดข้าวก็จะพบบ้านคน ห้า ภาวนาชักลูกประคำร้อยแปดจบแล้วนำลูกประคำติดตัวไป เป็นเครื่องสัตตาวุธกันอุบัติเหตุ กันสัตว์ร้ายคนร้ายกำบังตาผู้คิดร้าย ทำให้เห็นเราคนเดียวเป็นหลายคน หก ก่อนออกปราบโจรผู้ร้ายหรือไปรบกับข้าศึกหรือไปในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย ให้ตั้งใจภาวนาชักลูกประคำร้อยแปดจบ แล้วเอาลูกประคำสวมคอไป กันกระสุนและวัตถุระเบิดใดๆจะไม่ถูกกายเราเลย หรือถ้าหากศัตรูล้อมเราไว้ภาวนาพระคาถาพระธรรมราชเดินแหวกลมวงล้อมไปศัตรูทำร้ายไม่ได้เลย ถ้าถูกจับก็ให้ภาวนาสะเดาะเครื่องพันธนาการได้ทุกชนิด เจ็ด ถ้าจะให้ลูกหลานหรือบุคคลอื่นเป็นคงกระพันก็ให้ภาวนาชักลูกประคำร้อยแปดจบ แล้วเอาลูกประคำใส่ลงไปในน้ำเสกต่อไปอีกประมาณร้อยแปดจบ เอาน้ำให้กินคงกระพันทุกคน หรืออธิษฐานให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ได้สุดแล้วแต่จะปรารถนา ก่อนจะทำทุกครั้งให้ระลึกถึงคุณพระและหลวงปู่คง ข้อสำคัญที่สุดต้องขอบารมีหลวงปู่คงทุกครั้ง สำหรับประวัติหลวงปู่คงก็คงยุติแต่เพียงเท่านี้ครับ สอง หลวงพ่ออิ่มสิริปุญโญวัดหัวเขา ท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ปีจอเดือนเจ็ด ในปลายสมัยรัชกาลที่สี่ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยหก ท่านได้อุปสมบทเมื่อประมาณพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก แต่เป็นพระธุดงค์มาจากเมืองอื่นบางข้อมูลว่าท่านเป็นคนอำเภอศรีประจัน จากบันทึกว่าท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดไก่เตี้ยอำเภอศรีประจันแล้วเดินทางมาปักกลด ปฏิบัติธุดงควัตรอยู่บริเวณบ้านหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวช ซึ่งแต่เดิมเป็นป่ารกทึบท่านเห็นว่า อาณาบริเวณนี้มีความสงบร่มรื่นเหมาะแก่การสร้างเป็นวัด จึงได้สร้างเป็นวัดขึ้นมาชื่อว่าวัดหัวเขาและท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดรูปแรก ในการอุปสมบทครั้งแรกของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นั้น หลวงพ่ออิ่มก็เป็นพระคู่สวดให้ และในการอุปสมบทครั้งที่สองของหลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อมุ้ยท่านก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออิ่ม ประวัติกล่าวไว้ว่าหลวงพ่อมุ้ยได้แวะเวียนไปมาหาสู่กับหลวงพ่ออิ่มอยู่เป็นประจำอีกทั้งยังเคยไปจำพรรษาอยู่ที่วัดหัวเขาเป็นเวลาหนึ่งพรรษา เพื่อเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่ออิ่ม หลังจากนั้นหลวงพ่ออิ่มยังพาท่านไปศึกษาต่อกับหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยหลักฐานจากหนังสือพระราชทานเพลิงศพพระครูวรนาถรังสี หรือหลวงพ่อปุยวัดเกาะกล่าวด้วยว่าพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อปุยได้เดินทางมาฝากตนเป็นศิษย์หลวงพ่ออิ่มและอาจารย์มนัสโอภากุล เขียนไว้ในหนังสือลานโพกล่าวว่าหลวงพ่ออิ่มยกย่องหลวงพ่อปุยว่า เปรียบเสมือนบัวที่พ้นน้ำแล้วสอนอะไรก็เข้าใจง่าย ศึกษาได้รวดเร็วไม่ต้องจำจี้จำชัยเท่าไรนัก หลวงพ่อปุยเองก็เคยเล่าให้ศิษย์ฟังเสมอว่าหลวงพ่ออิ่มท่านเป็นพระที่เคร่งในพระธรรมวินัยมาก ญาณสมบัติท่านสูง สมัยที่หลวงพ่ออิ่มท่านได้ปกครองวัดหัวเขา ท่านได้พัฒนาวัดหัวเขาจนเป็นวัดที่เจริญวัดหนึ่งในสมัยนั้น และได้มีพระภิกษุสงฆ์เดินทางมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์กันอย่างมากมาย อาทิเช่นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อปุยวัดเกาะ หลวงปู่แขกวัดหัวเขาและหลวงพ่อทรง วัดศาลาดินเป็นต้น หลวงพ่ออิ่ม ท่านได้มรณภาพเมื่อประมาณต้นปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ สิริอายุได้เจ็ดสิบสี่ปี ในยุคที่หลวงพ่ออิ่มครองวัดหัวเขา มีการสร้างเครื่องรางของขลังโบราณหลายชนิด เช่นตะกรุดแบบต่างๆรวมทั้งผ้ายันเหรียญปั๊มเหรียญหล่อโบราณรูปหล่อโบราณ แหวนแบบต่างๆและพระผงใบลานเป็นต้น แต่มีพ่อเฒ่าเมืองสุพรรณบุรีเปิดเผยโฉมแหวนทองเหลืองโบราณ ของหลวงพ่ออิ่มสิริปุญโญ อดีตเจ้าวาดวัดหัวเขาขนาดยักษ์เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนติเมตร หนักร่วม หนึ่งกิโลกรัม โดยทำขึ้นเพื่อฟื้นฟูตำราเลขยันต์อักขระ ซึ่งเวลานี้ไม่มีใครสานต่อ การทำแหวนทองเหลืองแบบโบราณอีกแล้ว จึงอยากเก็บเอาไว้ให้คนรุ่นหลังรู้จัก เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พระมหานพรัตน์ชาญมุตโต เจ้าวาดวัดหัวเขาตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เปิดเผยว่าจากประวัติของหลวงพ่ออิ่มสิริปุญโญอดีตเจ้าวาดวัดหัวเขา ซึ่งเป็นหนึ่งในสามพระอาจารย์ใหญ่สำนักวิปัสสนากรรมฐานแห่งเมืองสุพรรณ ในยุคช่วงก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองโดยมีการกล่าวขานโจษจันล่ำลือกันมาช้านานว่า สมัยท่านยังทรงสังขารอยู่นั้นท่านเป็นพระที่มีกิตติคุณเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมาก นอกจากนี้หลวงพ่ออิ่ม ยังมีตำราโบราณหลายด้านที่ยังคงมีการสืบทอดกันมา เช่นวิธีการทำแหวนแบบโบราณใช้มือทำทีละวง โดยมีชาวบ้านตำบลหัวเขาเป็นผู้เก็บรักษาตำราเหล่านี้ไว้ นายวังสูงปานเขา อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวว่า ตนได้เก็บรักษาตำราการทำแหวนโบราณของหลวงพ่ออิ่มไว้เป็นอย่างดี โดยตำรานี้ได้มาจากนายเหรียญสูงปานเขา บิดา ที่ในอดีตเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่ออิ่ม เป็นตำราที่ถูกจารึกลงบนกระดาษข่อยใบลาน โดยการทำแหวนทองเหลืองโบราณของหลวงพ่ออิ่มที่ทำด้วยมือ มีขั้นตอนประกอบด้วยขั้นตอนแรกทำแบบด้วยการทำพิมพ์ขี้ผึ้ง โดยแม่พิมพ์นี้จะแบนราบ จากนั้นทำหุ่นวงแหวน เททองเหลืองลงบนพิมพ์ แกะแบบตีวงแหวนให้เข้ากับหุ่น เป็นวงกลมแล้วตกแต่ง เป็นแหวนที่ทำได้ทีละวง ดังนั้นรูปแบบการทำแหวนโบราณแต่ละวงจึงไม่เหมือนกัน เพราะใช้มือทำ เจ้าของตำราแหวนทองเหลืองโบราณกล่าวด้วยว่า ปัจจุบันตนยังทำแหวนทองเหลืองโบราณนี้อยู่ โดยการเก็บสะสมภาชนะโบราณ เนื้อทองเหลืองที่ชาวบ้านนำมาให้ เพราะการทำแหวนทองเหลืองโบราณนี้ไม่ได้ทำเพื่อขาย แต่ทำเพื่อฟื้นฟูตำราเลขยันต์อักขระของหลวงพ่ออิ่ม และแจกให้กับผู้ที่ศรัทธาเก็บรักษาไว้เท่านั้น ล่าสุด ตนได้ทำแหวนทองเหลืองหลวงพ่ออิ่มไว้วงหนึ่ง มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนติเมตร เส้นรอบวง หกสิบ เซนติเมตร เป็นแหวนทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดวงเดียวในโลก เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้จักหลวงพ่ออิ่ม เพราะจากนี้ไปคงไม่มีผู้ใดที่จะสืบสานตำราการทำแหวนทองเหลืองแบบโบราณอีกแล้ว ตนน่าจะเป็นคนรุ่นสุดท้าย จึงได้ทำไว้ให้เป็นที่กล่าวขานกันต่อไป สาม พระครูโพธาภิรัตน์หรือหลวงพ่อสอน อดีตเจ้าวาดรูปที่สองแห่งวัดป่าเลไล วัดป่าเลไลเป็นวัดเก่าแก่ที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเกิดในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด โยมบิดามารดาชื่อนายศิลป์และนางนิ่ม ตอนเด็กๆท่านได้ศึกษาร่ำเรียนหนังสือไทยและอักขระขอมที่วัดประตูสาร เมื่ออายุครบบวชในปีพ.ศ. สองพันสี่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ท่านจึงอุปสมบทที่วัดประตูสาร หลังจากอุปสมบทแล้วท่านก็มุ่งมั่นตั้งใจในการศึกษา ท่านได้เรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อกล่ำ พระเกจิผู้ทรงพุทธคม อดีตเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดป่าเลไล แล้วข้ามฟากมาเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดสุวรรณภูมิ และมาจำพรรษาที่วัดชัยนาวาสหรือวัดชายนาเพื่อศึกษาเพิ่มเติม ครั้นเมื่อทราบว่าหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอำเภอบางปลาม้าเป็นพระเกจิชื่อดังที่เก่งกล้าด้านวิปัสสนากรรมฐานและพระปริยัติธรรม ท่านก็ได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาและได้ศึกษาวิชาตนจนแตกฉานอีกด้วย ท่านเป็นพระเกจิผู้ทรงพุทธคมที่แก่กล้า และได้รับการยกย่องให้เป็นปฐมาจารย์สายวัดป่าเลไลและเป็นพระเกจิรูปแรกผู้สร้างเหรียญพระพุทธและเหรียญพระสงฆ์เป็นเหรียญแรกของเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีใช่ว่าจะมีแต่พระกุเก่าแก่ ที่เป็นที่นิยมและยอมรับของพุทธศาสนิกชน และแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องเท่านั้น พระเกจิคณาจารย์และฆราวาสชื่อดังผู้เก่งกล้าด้านวิทยาอาคม ก็มีอีกมากมายหลายรูปอาทิเช่นหลวงพ่อม่วงวัดพร้าว หลวงพ่อเนียมวัดน้อยหลวงพ่อเพิ่มวัดเสาธงทอง หลวงปู่อ้นวัดดอนบุผารามและหลวงพ่อสอนวัดป่าเลไลเป็นต้น ที่เรียกได้ว่าเป็นปฐมาจารย์ต้นสายแห่งพุทธคม ที่สืบทอดต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน สำหรับวัดป่าเลไลตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนั้น เป็นวัดเก่าแก่ที่ไม่ทราบประวัติการสร้างที่แน่นอน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานไว้ว่าเดิมน่าจะเป็นพุทธาวาสไม่มีพระสงฆ์ประจำ คงมีแต่พระพุทธรูปประจำอยู่ในคฤหะอย่างมณฑป มีหลังคาคลุมเฉพาะองค์พระ นับเป็นมหาเจดีย์สถานสำคัญเป็นที่สักการะบูชาของพุทธบริษัทเช่นเดียวกับเจดีย์ทั้งหลายในสมัยโบราณ พระพุทธรูปองค์เดิมที่ประดิษฐานไว้ในคฤหะนี้ เป็นปางปฐมเทศนา สร้างตามแบบอย่างพระพุทธรูปสมัยทวารวดี มีฝาผนังล้อมองค์พระพุทธรูปสามด้าน ต่อมาภายหลังได้ก่อเสริมขึ้นด้วยอิฐปูน ให้ใหญ่โตกว่าองค์เดิม คันพระกรเบื้องขวาที่ยกแสดงปางปฐมเทศนาได้ชำรุดหักพัง นายช่างผู้บูรณะเรือนความจำได้ดัดแปลงเป็นปางป่าลิไลประทับนั่งห้อยพระบาท ต่อมามีพุทธบริษัทไปนมัสการมากยิ่งขึ้น จึงมีพระสงฆ์เข้าอยู่จำพรรษาเป็นวัดสังฆาราม ในบริเวณวัดป่านี้เดิมไม่มีพระอุโบสถพัทธสีมา วัดป่าเลไลได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อครั้งทรงผนวดที่ได้เสด็จธุดงค์ประพาสจังหวัดสุพรรณบุรี ทรงพบวัดป่าเลไลรกร้างไม่มีพระสงฆ์ปกครอง ทรงนมัสการหลวงพ่อโตและทรงอธิษฐานว่า ถ้าได้ครองราชสมบัติ จะกลับมาซ่อมถวาย ครั้นเมื่อครองราชแล้วทรงโปรดให้พญานิรบดินทร์มาดำเนินการบูรณะตามที่ได้อธิษฐานไว้ สมัยรัชกาลที่หกได้โปรดเกล้ายกฐานะวัดป่าเลไลเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พอศอสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงที่หลวงพ่อสอนดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส หลวงพ่อโตพระประธานในพระอุโบสถนั้นก็นับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง พุทธศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิ แสดงปางป่าเลไลคือประทับนั่งห้อยพระบาท นักปราชญ์หลายท่านกล่าวว่าเดิมคงเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา ต่อมาได้มีการบูรณะซ่อมแซมใหม่และทำเป็นปางป่าเลไล ดังที่เห็นในปัจจุบัน ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ สามสิบหก องค์ เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วล่าจนอาจกล่าวได้ว่า ถ้าไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วไม่ได้ไปกราบสักการะถือว่าไปไม่ถึงสุพรรณบุรี ดังนั้นการสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล จึงมีมาทุกยุคทุกสมัยเพื่อให้ผู้เคารพเลื่อมใส ได้บูชาติดตัว ซึ่งล้วนคงความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระหลวงพ่อโตเสมอมา กล่าวถึงพระครูโพธิรัตน์หรือหลวงพ่อสอนอดีตเจ้าวาดรูปที่สองของวัดป่าเลไล ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างมากของชาวสุพรรณบุรี ท่านเป็นชาวบ้านค่ายเก่าจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งอยู่เหนือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุไปราว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตร ต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูวินัยธร ฐานานุกรมของพระวิบูลย์เมธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี พอดีกับช่วงนั้นวัดป่าเลไลเริ่มชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก อีกทั้งไม่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาคณะสงฆ์เห็นว่า ถ้าปล่อยไว้เช่นนี้ วัดคงต้องร้างอย่างแน่นอนจึงมีมติแต่งตั้งพระครูสอน ไปดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดป่าเลไลในปีพอศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เพื่อฟื้นฟูสภาพวัดให้คงอยู่สืบไป ตลอดระยะเวลา สิบเก้า ปีที่หลวงพ่อสอนท่านได้บูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะ ตลอดจนถาวรวัตถุต่างๆทั้งศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์หอสวดมนต์พระอุโบสถ จนทำให้วัดป่าเลไลได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับมานั้น จนล้นเกล้ารัชกาลที่หก โปรดเกล้ายกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี นอกจากนี้ ท่านยังเป็นผู้ริเริ่มและพัฒนาด้านการศึกษาทั้งด้านพระปริยัติธรรม และการสอนภาษาไทยขึ้นในสุพรรณบุรี ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างยิ่งของชาวสุพรรณบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง สมณศักดิ์ครั้งสุดท้ายท่านได้เป็นพระครูโพธาภิรัตน์ หลวงพ่อสอนท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้มากพอควร โดยแต่ละรุ่นท่านจะสร้างจำนวนไม่มากนักซึ่งทุกแบบทุกรุ่น ล้วนทรงพุทธคุณเป็นที่ปรากฏประจักษ์ชัดแก่ผู้ที่มีไว้บูชา ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าพุทธคุณครอบจักรวาล ต่างจึงหวงแหนกันยิ่งนัก ท่านยังเป็นพระเกจิผู้สร้างเหรียญพระพุทธและเหรียญพระสงฆ์เป็นเหรียญแรกของจังหวัดคือเหรียญหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ซึ่งจัดสร้างในวาระที่วัดป่าเลไลได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี และเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อสอนรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด หรือบางคนเรียกว่าเหรียญพัดยศ ปัจจุบันทั้งสองเหรียญนี้ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดวัตถุมงคลของจังหวัด ที่มีค่านิยมและเป็นที่เสาะแสวงหาอย่างกว้างขวาง จะหาดูหาเช่าของแท้ๆนั้นยากยิ่งนัก หลวงพ่อสอนท่านยังได้รับการยกย่องให้เป็นปฐมาจารย์สายวัดป่าเลไล ต้นแบบของพุทธคมที่สืบสานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อสอนท่านได้มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สิริอายุได้หกสิบเจ็ดปีพรรษาที่สี่สิบหก สี่ หลวงพ่อสม คังคสุวัณโณ วัดดอนบุผาราม ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีชีวิตยืนยาวห้าแผ่นดิน ท่านมีนามเดิมว่าสม นามสกุลยาอุไร ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่บ้านทองลุ่ม หมู่ที่สอง ตำบลบ้านกลาง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี โยมบิดาชื่อนายถมยา โยมมารดาชื่อนางบุญมา มีพี่น้องทั้งหมดด้วยกันสี่คน หลวงพ่อสมท่านเป็นบุตรคนที่สอง ต่อมาท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ณ พัทธสีมาวัดตะค่า หรือวัดดอนบุผารามในปัจจุบัน ตำบลบ้านกลาง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพระครูธรรมสารรักษา หรือหลวงปู่อ้น วัดดอนบุผารามเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการผ่องวัดยาง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการโฉม วัดพังม่วง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่าคังคะสุวรรณโน ในช่วงพรรษาแรก หลวงพ่อสมท่านได้จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่อ้นที่วัดดอนบุผาราม ท่านได้ศึกษาวิชาคาถาอาคมต่างๆจากหลวงปู่อ้น ซึ่งหลวงปู่อ้นท่านก็รักและเมตตาหลวงพ่อสมมาก ท่านได้ถ่ายทอดสัพพเวทวิทยาคมต่างๆที่ท่านได้ศึกษามาทั้งชีวิตให้กับหลวงพ่อสม หลวงปู่อ้นนั้นท่านเก่งมาก ซึ่งในสมัยนั้นได้มีพระภิกษุเดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านอย่างมากมาย วัดดอนบุผารามสมัยนั้นเปรียบเสมือนตักกศิลาแห่งการเรียนรู้ อีกแห่งหนึ่งของเมืองสุพรรณ ในสมัยนั้นเลยทีเดียว หลวงปู่อ้นท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเดียวกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ซึ่งแม้แต่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา ยังเคารพนับถือหลวงปู่อ้นเอามากๆและหลวงปู่อ้นท่านยังดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีในสมัยนั้นอีกด้วย อีกทั้งท่านยังเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองสุพรรณบุรีในสมัยนั้น ขึ้นชื่อด้านพระเวทวิทยาคมและแพทย์แผนโบราณ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายที่โด่งดังในอันดับต้นๆได้แก่ หลวงพ่อนุ่มวัดนางใน หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อสมวัดดอนบุผารามเป็นต้น หลวงพ่อสมท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในทางปฏิบัติมาก เป็นพระที่มีเมตตาจิตต่อประชาชนเสมอเหมือนกัน ไม่เลือกที่รักมักที่ชังท่านจะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย ท่านเป็นพระนักพัฒนาทั้งอาคารสถานที่การศึกษาจนกระทั่งพัฒนาคน ส่งเสริมการศึกษาเล่าเรียนอบรมศีลธรรมจริยธรรมแก่พุทธศาสนิกชน ให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามหลักของพระพุทธศาสนาและประเพณี ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หลวงพ่อสมได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เข้ม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพ โดยได้จำพรรษาที่วัดนี้อยู่คณะเก้าและได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี ท่านสอบนักธรรมชั้นตรีได้ แต่ยังไม่ทันสอบบาลีก็ต้องเดินทางกลับวัดดอนบุปผารามเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อปฏิบัติรับใช้อุปถากหลวงปู่อ้นซึ่งขณะนั้นท่านเกิดอาพาธ และต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า แรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดหลวงปู่อ้นท่านก็ได้มรณภาพ ด้วยโรคชราสิริอายุได้แปดสิบแปดปี ต่อมาหลวงพ่อสมได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนบุปผาราม ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คำสอนที่หลวงพ่อสมมักกล่าวอบรมลูกศิษย์คือสทาโสถีพระวันตุโว อันมีความหมายว่าจงทำดีพูดดีคิดดีจะเป็นสีแก่ตน ครั้งหนึ่งเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงพ่อสมได้เดินทางไปตัดไม้ในป่าเพื่อนำมาสร้างวัด โดยมีกรรมการวัดเดินทางไปด้วยหลายคน ท่านได้ตั้งกองเกวียนอยู่ที่ด่านช้างดงเชือกหรืออำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีในปัจจุบัน พอตกกลางคืนหลวงพ่อสมจำวัดได้มีลูกศิษย์และคณะกรรมการวัด ที่เดินทางติดตามมาพากันมานอนล้อมรอบหลวงพ่อสม ด้วยความอ่อนเพลียคนส่วนมากจึงหลับกัน ปรากฏว่าได้มีงูเห่าหม้อสีดำสนิทยาวประมาณหนึ่งเมตรเลื้อยขึ้นมานอนขดอยู่บนอกของหลวงพ่อสม แต่หลวงพ่อท่านก็ไม่ตกใจ กลับเรียกให้ทุกคนที่นอนล้อมเป็นวงกลมรอบๆท่านดู พร้อมกับบอกบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายว่าอย่าไปทำอะไรเขานะ เขามาร่วมอนุโมทนาในการตัดไม้ไปสร้างวัดกับพวกเราด้วย เดี๋ยวเขาก็จะไปเอง จากนั้นงูเห่าก็ได้เลื้อยไปอย่างช้าๆ พอพ้นเขตกองเกวียนของวัดงูนั้นได้หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ รุ่งเช้าวันที่ห้าเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งเป็นวันพระทำบุญตามประเพณีไทย ชาวบ้านต่างมาทำบุญใส่บาตร พระภิกษุสามเณรลงสู่ศาลาการประเรียนและทายกดำเนิน ศาสนพิธี ขณะนั้นหลวงพ่อสมนอนพักอยู่ที่กุฏิได้ยินเสียงพระกำลังให้ศีลอยู่บนศาลาใหญ่ ท่านจึงถามลูกศิษย์ซึ่งอยู่ปฏิบัติรับใช้ในที่นั้นว่า วันนี้เขาทำอะไรกัน ลูกศิษย์ก็ตอบว่าวันนี้เป็นวันพระ สิ้นเดือนสี่เขาทำบุญกันครับ หลวงพ่อสมก็ตอบมาทันควันว่าถ้าอย่างนั้นฉันตายวันนี้แหละ ทุกคนที่นั่งตรงนั้นต่างตกตะลึง จากนั้นท่านขอให้ลูกศิษย์ช่วยอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย ก่อนให้หลวงพ่อสมนอนหลับตาสนิทท่านได้มรณภาพอย่างสงบ สิริอายุได้เก้าสิบเอ็ดปีพรรษาที่เจ็ดสิบเอ็ด วันที่หลวงปู่อ้นได้มรณภาพหลวงพ่อพริ้งวัดวรจันทร์ ยังกล่าวกับศิษย์ว่าเมืองสุพรรณสิ้นคนดีไปอีกคนแล้ว ในงานฌาปนกิจศพของท่านเป็นงานที่ใหญ่โตมากทีเดียว เป็นงานที่รวมตัวของพระเกจิพระคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ก็จบไปตอนสำหรับสี่พระเกจิจังหวัดสุพรรณบุรี โอกาสหน้าพบกันใหม่กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ